อ่ะนะฮะมาต่อนะฮะ ผมเสาร์อาทิตย์นะฮะจึงจะมีโอกาสได้มานั่งไลฟ์ พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกเนื่องจากมีงานทางคดีเนี่ยมากพอสมควรนะครับต้องต้องดูแล นะครับก็กะปีนี้ว่าจะเอาสัก กะเดือนละสักห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบไม่น่าจะถึงห้าสิบไลฟ์หรือเปล่านะปีแล้ว ปีแล้วเนี่ยได้เยอะนะครับ ปีนี้น่าจะเอาสักห้าสิบดีไหมฮะ ห้าสิบปีหนึ่งห้า ห้าห้าสิบเป็นห้าสิบ ถ้าได้สักร้อยหนึ่งสวยนะครับ ถ้าได้สักร้อยร้อยไลค์นี่นะสวยนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวพยายาม พยายามลองดูนะฮะให้มันได้มากที่สุดเดือนหนึ่งก็สักห้า สี่ห้าครั้งถูกไหมฮะ อาจจะมากขึ้นนะครับ เหตุผลเนื่องจากเรามีคดีต้องทำเยอะก็เลยไม่สามารถมามันไลฟ์ทุกวันได้นะครับ ส่วนใหญ่จะได้เป็นเสาร์อาทิตย์จึงจึงสามารถมาทำได้นะครับแต่ก็จะพยายามให้ มาพบหรือมาให้ข้อมูลกับสมาชิก ให้บ่อยขึ้น นะครับ ล้มเนี่ยมันเป็นได้ทั้งแพ่งทั้งอาญานะครับ มันดูที่มันดูที่ มันดูที่เหตุผลที่มันล้มเป็นหลัก ไม่ได้ดูที่ชื่อมัน มันดูที่เหตุผลที่แชร์ล้มเนี่ย เป็นหลักว่า สาเหตุ หรือเหตุผลที่แชร์ล้มเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเป็นหลักนะสาเหตุนะครับ นะครับ นะ เอาตรงนี้ก่อนนะฮะจับประเด็นให้ติดก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของลูกความเราเป็นปัญหาของทนายความแต่เล่าให้ฟังว่าบางที มันรู้อยู่แล้วมันเป็นแพ่งไปฟ้องอาญามันก็เรียบร้อยดีครับถูกไหม นะฮะ ถูกไหมฮะรู้อยู่แล้วมันเป็นแพ่งนะครับ มันไม่เข้าอาญาหรอก นะครับ แต่เราไปฟ้องอาญามันอาจจะยกได้ ต้องมีเทคนิคในการฟ้องนะฮะเพื่อให้กลับมาฟ้องได้แพ่งได้อีกนะ นะครับถ้าทนายหรือครูฟ้องไม่มีเทคนิคในการฟ้องท่านไปฟ้องอาญาปั๊บศาลยกปั๊บเสียสิทธิ์ในการเรียกเงิน กลับมาฟ้องแพ่งไม่ได้ ตรงนี้ต้องมีเทคนิคในการฟ้องนะครับต้องรู้ด้วยนะฮะ เช่นสองล้านนะไปฟ้องอาญาศาลยก มาฟ้องแพ่งได้ไหมอาจจะฟ้องแพ่งไม่ได้เลยนะบาทนึงก็ไม่ได้คืนเลยนะครับ นะอันนี้ต้องเป็นด้วยนะครับต้องมีเทคนิคในการฟ้องด้วย นะ อ่าทีนี้ พอเรารู้พอเราเห็นประเด็นเนี่ยอ๋อแชร์ล้มเป็นได้ทั้งอาญาและแพ่ง อะไรเพิ่งได้ยิน นี่แหละ มันเป็นได้ฮะนึกไม่เพราะอะไร เพราะแชร์เนี่ยมันเป็นสัญญาอย่างหนึ่งเป็นการร่วมเล่นกันอย่างหนึ่งไม่ได้มีการโกงอะไรต่างคนต่างมาเล่น นะครับต่างคนต่างมาเล่นแต่ว่าแชร์เนี่ยเหตุผลที่มันเป็นฉ้อโกงได้เพราะระหว่างเล่นมันมีการเปิดวงเปิดมือ มันจะเป็นฉ้อโกงถูกไหมฮะ แต่ที่มันเป็นแพ่งเนื่องจากว่า มันมีการทำสัญญาหรือข้อตกลงกันในคดีแพ่งอะฮะ ไม่ต้องเขียนเป็นหนังสือแล้วครับแต่เป็นการตกลงกันว่าจะเล่นเอาทุนมากองแล้วก็มีข้อตกลงว่าคนนี้เปียหรือว่าค่าบันไดก็ได้ไปนั่นเป็นเรื่องทางแพ่ง ไม่มีใครมาหลอกใคร ถูกไหมฮะ ถามว่าใครหลอกกันนะฮะเมื่อก่อนพ่อค้าแม่ค้าก็เจอหน้าทุกวันก็ลงเล่นมันไม่มีใครหลอกใครทุกคนอยากเล่นแชร์ ปัจจุบันก็ต้องเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมเล่นแชร์ นะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นการหลอกลวงมันสูงขึ้นเนื่องจากว่า ทุกคนอาจจะไม่ต้องใช้โปรไฟล์ตัวเอง อาจจะไม่ต้องใช้ ไลน์ตัวเองอาจจะไม่ต้องใช้บัญชีตัวเอง ถูกไหมครับ อาจจะต้องไม่ต้องใช้โทรศัพท์ตัวเอง ก็เล่นได้ไม่ได้มีกฎอะไรเข้มงวดถึงขนาดนั้น ถูกไหมครับนั่นก็ทำให้มิจฉาชีพนะครับ มันแทรกมาในระหว่างนี้ มันก่อให้เกิดมิจฉาชีพหรือเกิดคนที่ไม่ได้มี เจตนา หรือความตั้งใจที่จะเล่นแชร์เนี่ย แฝงเข้ามาในธุรกิจวงแชร์ แฝงเข้ามารูปแบบว่าตนจะเป็นท้าวแชร์ แฝงเข้ามารูปแบบว่าตนสมาชิกวงแชร์ เห็นไหมครับ มันแฝงเข้ามามันไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นแชร์จริง ถูกไหมครับอ่าแต่ถามว่าถ้าเกิดทุกคนตั้งใจเล่นแชร์จริงและและทำไมแชร์จึงล้มมันล้มได้ครับเพราะอะไร ทำไมจึงล้มไม่ได้ล้มได้เพราะอะไร เพราะเมื่อคนที่เปียไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินเข้าวงถามว่านายท้าวแชร์หรือหัวหน้าวงแชร์จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายสมาชิกวงแชร์นะครับ ถูกไหม แชร์มันจึงล้มนะฮะไอแชร์ล้มตรงเนี้ยไม่ใช่เรื่องฉ้อโกงครับเป็นเรื่องทางแพ่ง เนื่องจากอะไรไอ้ที่บอกว่าสมาชิกอ่านายท้าวแชร์ต้องเอาเงินมาจ่ายค่าแชร์ไม่ใช่ว่าเขาจ่ายไม่ได้จะเป็นฉ้อโกงไม่ใช่ฉ้อโกงต้องฉ้อโกงแต่ตอนต้น ทำให้เราเสียเงินมาแต่ตอนต้นนะครับอันนั้นคือฉ้อโกงไอ้นี่ไม่เข้าฉ้อโกง อันนี้เป็นเรื่องแพ่งนะครับ ไอ้หน้าที่เขาที่เขาต้อง บริหารจัดการวงแชร์เอาเงินมาทดแทนมาคืนเนี่ยการที่เขาเอาเงินมาเข้า วงแชร์ไม่ได้ด้วยเหตุที่สมาชิกวงแชร์ที่เปียไปแล้วแล้วไม่ยอมจ่ายเข้ามาแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องฉ้อโกง ไม่ใช่เรื่องท้าวฉ้อโกง แต่เป็นเรื่องท้าวผิดสัญญาที่ไม่สามารถบริหารวงแชร์ มาคืนแชร์ได้ท้าวอาจถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งได้ไม่ใช่เรื่องท้าวฉ้อโกง นะครับ นะฮะ แต่ ลักษณะใกล้เคียงแบบนี้ ใครจะเป็นคนชี้นะครับว่า สาเหตุหรือเหตุผลที่นายท้าวแชร์เนี่ยนะครับ ไม่สามารถรวบรวมเงินส่งให้กับสมาชิกวงแชร์ได้ มันเกิดจากสมาชิกวงแชร์เนี่ย โกงและไม่จ่ายไป นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ในประเด็นที่หนึ่งว่าตัวชี้อยู่ตรงนี้ เช่นวันดีคืนดีเนี่ยครับท้าวแชร์มาบอกว่า สมาชิกวงแชร์นะครับเปียแล้ว ไม่จ่ายเงินให้กับนายท้าวแชร์ท้าวแชร์ก็สำรองจ่ายมาหลายงวดแล้วกิจการวงแชร์จึงไปต่อไม่ได้ก็เลยล้ม ท่านเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม คำพูดผมเห็นไหม ท่านเห็นแล้วว่า คำพูดนายท้าวแชร์ที่พูดว่าสมาชิกวงแชร์เนี่ยเปียไปแล้วและไม่จ่ายเงินเข้าวงเนี่ยมันลอย มันลอยครับมันล่องลอยเนื่องจากอะไรครับไม่รู้คนไหน แต่ถ้าเกิดสมาชิกแต่ถ้าเกิดท้าวแชร์บอกว่าสมาชิกวงแชร์ชื่อนางเขียวนางแดง นางขนมนางอะไรต่างๆเนี่ยสี่ห้าคนนี้เปียแชร์ไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินค่าแชร์เข้าวงแชร์ ทำให้เกิดปัญหาประกาศหรือแจ้งในวงแชร์อย่างเนี้ย เห็นไหมครับ อย่างเนี้ย ถ้า สามสี่คนนั้นไม่มาโต้แย้ง ก็อาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เชื่อได้ว่าการที่สมาชิก สามสี่ คนนี้ ไม่จ่ายเงินค่าแชร์เข้ามาในวงเนี่ยเป็นเหตุให้นายท้าวแชร์เนี่ย ไม่สามารถรวบรวมเงินคืนกับสมาชิกได้อันเป็นเหตุแชร์ล้มได้ก็ฟังขึ้น ถูกไหมครับฟังขึ้น แต่ปัญหาก็คือว่า สามคนที่ว่านั้นเป็นใคร สามคนที่ว่านั้นเป็นใคร สามคนที่ว่านั้น ได้โกงไปจริงหรือไม่ ถ้าสามคนที่ว่านั้นรับว่าโกงไปจริงเช่นนายท้าวแชร์ก็ไปฟ้องเขาไปแจ้งความไปดำเนินคดีแบบเนี้ย โอเค เหตุผลที่แชร์ล้มเกิดจากสมาชิกวงแชร์เปียไปแล้วไม่ยอมจ่าย ถูกไหมครับ ก็เป็นเรื่องของ นายท้าวแชร์ต้องไปฟ้องสมาชิกวงแชร์พวกนั้น ว่าแฝงตัวเข้ามาเล่นแชร์ตกลงว่าจะเล่นแชร์กับนายท้าวและไม่ยอมเล่น ถูกไหมครับ เข้ามาฉ้อโกงนายท้าวแชร์นายท้าวแชร์ก็ไปฟ้องพวกนั้นได้ หรือความเห็นผมผมเห็นว่าสมาชิกวงแชร์ ก็อาจจะฟ้องได้ด้วยนะ เพราะคุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์คุณรับปากที่ดิบดีว่าคุณจะเล่นแชร์จะจ่ายเงินคุณกลับไม่จ่ายคุณอาจจะหลอก สมาชิกวงแชร์ด้วยก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่า มันดูยากว่าคุณได้เงินจาก สมาชิกวงแชร์หรือได้เงินจากนายท้าวแชร์ไป แค่นั้นแหละครับถ้าแปลความว่า ได้เงินจากนายท้าวแชร์คนฟ้องคดีคือนายท้าวแชร์แต่ถ้าเกิดแปลความว่าเงินที่ท้าวแชร์เอาไปก็ได้จากสมาชิกวงแชร์เนี่ยก็ต้องถือว่าสมาชิกวงแชร์เสียหายด้วยก็อาจจะฟ้องได้ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแพ่งในระหว่างวง ความ เห็นไหมฮะ ถ้าดูลักษณะแบบนี้นายท้าวแชร์เขาไม่ได้โกงนะ เหตุผลที่แชร์ล้มเกิดจากสมาชิกวงแชร์ไม่จ่ายจริงแบบนี้ อาจจะไม่ใช่อาญาอาจจะเป็นแพ่ง แต่ปัญหาของมันก็คือไอ้สามคนเนี้ยมันโกงจริงไหมล่ะ มันมีตัวตนอยู่จริงไหมล่ะ ถ้าได้ความว่าสามคนนี้ ไม่มีตัวตนอยู่จริง ถูกไหมครับ หรือเป็นเพียงนอมินีหรือเป็นเพียงหน้าม้าของ เอ่อ สมาของนายท้าวแชร์ เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับนะ มันอ้างไม่ได้ว่าสมาชิกวงแชร์เปียแล้วไม่จ่าย ถูกไหมครับเพราะว่าเขากระทำเพื่อนายหน้าอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่ตัว นายวงแชร์ปกปิดไว้ ก็ได้ แล้วอ้างเหตุเนี้ยเหตุเท็จเนี้ยว่า มันมีการ ไม่ชำระค่าแชร์เกิดขึ้นอย่างนี้อาจจะเป็นฉ้อโกง เขาฉ้อโกงเนื่องจากนายท้าวแชร์เขาปกปิดไว้ ปกปิดเรื่องนี้ไว้ว่ามันมีคนที่เป็นนายหน้า นะครับเป็นหน้าม้ามาร่วมเล่นด้วย สุดท้ายเราอ้างว่านายมา นายหน้าหรือปื๊ดเนี่ยโกงค่าแชร์ไปไม่จ่าย และไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าตัวนายท้าวแชร์ได้ฟ้อง หรือได้ดำเนินคดีกับตัว ไอ้คนที่อ้างว่าโกงด้วยอย่างเนี้ยอาจจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง นะครับอันนี้คือเหตุผลง่ายๆเกี่ยวกับการแชร์ล้มนะฮะ นะครับอันนี้คือเหตุผล มันล้มด้วยเหตุว่าอ้างว่า อ้างว่า สมาชิกวงแชร์ไม่จ่าย ทำให้เกิดการล้มของวง นะครับ นะอันนี้ก็คือทำนองนี้ครับส่วนใหญ่นะตอนนั้นมันอยู่ที่ข้ออ้างครับ ถ้าข้ออ้างของนายท้าวแชร์ที่อ้างว่า ล้มเนี่ยมันเกิดจากอะไร และข้ออ้างนั้นมีอยู่จริง นะครับฟังขึ้นฟังได้ ส่วนใหญ่ก็ต้องเกิดจากต้องเกิดจาก ต้องเกิดจาก สมาชิกวงแชร์ไม่จ่ายนะครับเหตุผลเดียวว่าส่วนใหญ่นะครับ ทำให้บ้านล้มหรือแชร์ล้ม นะครับก็เหตุผลอื่นก็คงจะไม่ นะครับแต่ถามว่าอย่างเนี้ย มันดูยังไงอย่างนี้ต้องให้ทนายความเขาวิเคราะห์ ว่าเราควรจะไปแพ่งหรือไปอาญา เช่นถ้าปรากฏว่าตัวนายท้าวแชร์เขาและในระหว่างนั้นไม่เปิดวงเพิ่มนะ ระหว่างที่เกิดประเด็นกันอยู่นะครับ นะ ถ้าวิเคราะห์แล้วมันเป็นอาญา มั่นใจนะฮะก็ไปฟ้องอาญาแต่ถ้าเกิดวิเคราะห์แล้วมันเป็นทางแพ่งก็ฟ้องแพ่ง แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจ ว่ามันจะเป็นอาญาได้หรือไม่ และไม่กลัวเสียสิทธิ์ ถ้าเราฟ้องอาญาศาลยกอาญาถูกไหมครับ เรายังฟ้องแพ่งได้อยู่ ท่านต้องมีเทคนิคในการฟ้อง นะครับ ต้องมีเทคนิคในการฟ้อง นะครับฟ้องแบบไหนก็ค่อยมาถามผม นะฮะ พออาญายกปั๊บก็ยังฟ้องแพ่งได้อยู่ไม่เสียสิทธิ์ตามฟ้องได้อยู่ นะครับนะฮะ ส่วนใหญ่ผมฟ้องแบบนี้นะครับมีวิธีการนะครับ <coughs> อันนี้คือ แชร์ล้มเป็นได้ทั้งแพ่งทั้งอาญา เห็นไหมครับผมพูดให้ฟังแล้วเป็นได้ทั้งแพ่งทั้งอาญามันดูที่เหตุผลในการล้ม เหตุผลที่นายท้าวแชร์อ้างว่าแชร์ล้มเนี่ยอ้างว่าอะไรนะครับดูตรงนั้น ผมเปิดแอร์หน่อยนะครับ นะครับ ดูตรงนั้นนะครับ ถ้าเหตุผลที่เขาอ้างอ้างว่า แชร์ล้มเกิดจากสมาชิกวงแชร์ไม่จ่าย ไม่จ่ายเงินเข้ามา ถ้าเหตุผลนี้นะฮะ ถ้าเขาอ้างเหตุผลนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ สมาชิกวงแชร์ที่ไม่จ่ายนั้นสมาชิกคนไหน ชื่อว่าอะไร กี่คนเป็นเงินเท่าไหร่กี่งวด เนี่ยประมาณนี้ ถ้าได้ความอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ว่า เขาบอกได้ว่าสมาชิกคนไหน เป็นเงินเท่าไหร่ กี่งวดและอาจจะได้ความมานายท้าวแชร์ฟ้องแจ้งความหรือฟ้องอะไรต่างๆไปอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องแพ่ง อาจจะเป็นเรื่องแพ่งนะ แต่ไม่ใช่กรณีที่ว่าไอ้สมาชิกคนที่โกงเนี่ย มันเป็นนอมินีหรือเป็นหน้าม้าของนายท้าวแชร์นะคนไหนโกงยังไม่ได้บอกเลยว่าคนไหนโกงไม่รู้หรือรู้แต่ไม่ได้บอกโกงเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ยอดกำลังทำรายการทำบัญชีอยู่แล้วได้แจ้งความไม่ได้แจ้งฟ้องไหมไม่ได้ฟ้องเห็นไหมน้ำหนักหรือข้ออ้างที่อ้างว่าสมาชิกวงแชร์โกงเนี่ยนะครับ มันในน้ำหนักที่น้อย นะครับอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่ ตัวนายท้าวแชร์ปกปิดไว้ก็ได้ นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทนายส่วนใหญ่ก็จะฟ้องอาญาเป็นหลัก เพื่ออะไร เพื่อบีบให้กับตัว นายท้าวแชร์เนี่ย เขา กลัว กลัวอาญา เลยเงินมาชำระ นะครับ นะฟ้องแพ่งก็ไม่ค่อยฟ้องว่ามันต้องใช้เวลานานแล้วก็ ถ้าเกิดนายท้าวแชร์ไม่มีทุนไม่มีทรัพย์ก็ลำบากนะครับ อ่านะครับ อีกเหตุผลหนึ่งลึกเข้าไปนิดนึง ดู ช่วงระยะเวลาการล้มด้วยและจำนวนวงที่ล้มด้วยประกอบ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ดูซิว่าแชร์วงนั้นนะครับมันได้บริหารมา กี่มือแล้ว หมายความว่าอะไร เช่นเราเล่นกันสาม ยี่สิบห้ามือสามสิบมือ ตัวนายท้าวแชร์ได้บริหาร กิจการวงแชร์มาแล้ว ยี่สิบสองมือ จาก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 ยี่สิบห้า มาแล้วยี่สิบสอง ถึงมือที่ยี่สิบสอง แล้วมาอ้างว่า สมาชิกวงแชร์ สามถึงห้า คนไม่ยอมจ่าย ไม่ยอมจ่าย เห็นไหมครับ และ บอก จำนวนเงินที่ไม่ยอมจ่ายมาด้วยว่าไม่ยอมจ่ายมากี่งวดแล้ว เป็นเงินเท่าไหร่ ถูกไหมครับมีหลักฐานมีเอกสารเรียบร้อย รับไปแล้วเท่าไหร่และไม่จ่ายเท่าไหร่ ได้แจ้งความดำเนินคดีไหมได้ทำแล้วได้ฟ้องไม่ฟ้องแล้ว หรืออย่างน้อยก็ต้องดำเนินการอย่างใดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ อาจจะเป็นแพ่งด้วยเหตุว่า ตัวจำเลยเขาได้บริหารกิจการวงแชร์เนี่ยครับ ก็ได้รวบรวมเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกเนี่ย นานถึงยี่สิบสองงวด ระยะเวลา ร่วมปี ที่เขารวบรวมแล้วก็ทำมาได้ถูกไหมครับหากจะโกงก็น่าจะโกงเนี่ยแต่แต่ตอนต้น แต่จำเลยไม่ได้ทำเนี่ยเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ศาลยกได้ เห็นไหมครับอ่า แต่กลับกันแม้เป็นมือยี่สิบสองก็จริงอยู่นะครับ แต่เหตุผลที่มันล้มมันไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุเลยนะครับ นะฮะ เพราะมันล้มเพราะอะไร ก็ยังก้ำเกิ่งนะครับ บางที่บอกว่าอาจจะผิดสัญญาแชร์ เช่นอยู่ดีๆก็ปิดวงเลยแบบเนี้ยไม่ได้พูดอะไรปิดวงเลย ถูกไหมฮะ ก็อาจจะเป็นแพ่งก็ได้เนื่องจากเขาจ่ายมา เช่นอยู่ดีๆก็บอกเป็นโควิด ถูกไหมครับ มันก็ไม่ได้เพราะว่ากิจการวงแชร์มันเลี้ยงตัวมันเองด้วยการที่สมาชิกวงแชร์จ่ายเงินเข้ามาเข้าวงนะ นี่ก็อาจจะก้ำกึ่งตรงนี้นะครับ นั่นเป็นหน้าที่ทนายความผู้รับผิดชอบในคดีที่ไปฟ้องว่าจะเราจะฟ้องแพ่งหรือฟ้องอาญา ถ้าฟ้องอาญาก็ ต้องไปดูว่า ในส่วนอาญานั้นนะครับที่เราฟ้องเนี่ย มีเทคนิคในการฟ้องไหม ฟ้องอย่างไรเพื่อไม่ให้ลูกความเนี่ยเสียสิทธิ์ นะครับในการนำคดีเนี่ย ไปฟ้องสมมติศาลเกิดยกฟ้องขึ้นมาเนี่ย ฟ้องยังไงไม่ให้เสียสิทธิ์ ไปฟ้อง คดี แพ่งต่อฉะนั้นศาลเกิดยกศาลบอกเป็นเรื่องแพ่ง เราจะได้ตามไปฟ้องแพ่งต่อได้นะไม่เสียสิทธิ์ แต่ได้เกิดฟ้องไม่เป็นก็ เสียสิทธิ์ตามฟ้องแพ่งไม่ได้ เงินก็จะเสียไปเลย นะครับอันนี้ก็คือแชร์ล้มเนี่ยเป็นได้ทั้งอาญาและเป็นทั้งแพ่งก็ได้ นะครับเช่นระหว่างล้มเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแชร์ล้มแล้วนะครับ ไปเปิดอีกไปอะไรอีกนะครับ นะมือนี้ล้มอยู่ติดค้างสมาชิกอะไรอยู่ไปเปิดไปเพิ่มอะไรอีกอย่างนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับนะอันนี้คือผม นำเป็น คลิปที่สองของคืนนี้นะครับมาฝาก สมาชิกในกลุ่มนะครับให้ มี ข้อมูลนะครับ นะฮะมีข้อมูลไปฟ้องร้อง ไปดำเนินคดีได้นะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ผมก็จะรวบรวมไว้จากการทำคดีนะครับ นะฮะก็นำมาฝาก กับสมาชิก สำหรับสมาชิกท่านใดเห็นว่า ไลฟ์เนี่ยมีประโยชน์นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับสมาชิกไม่มากก็น้อยเนี่ยก็สามารถแชร์ได้ แชร์หรือส่งต่อให้เพื่อนสมาชิกได้ นะครับ ส่งข้อมูลไปได้นะครับ หากมีความ สนใจที่จะแต่งตั้งทนายความ หรือเป็นที่ปรึกษานะครับท่านก็สามารถที่จะนะครับ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาตามที่ผมตั้งไว้ตรงหัวเพจได้ นะครับนะท่านไหนมีคดีฉ้อโกงก็ ส่งเข้ามานะครับมาพูดคุยมาหารือกันได้นะครับ เอาละครับวันที่สี่นะครับ นะเคลียร์ ไลฟ์ที่สี่นะครับวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์ปีหกสิบสี่นะครับ เป็นไลฟ์ที่ นะครับเกี่ยวกับฉ้อโกงโดยเฉพาะนะครับเอาละครับ สั้นๆนะครับ บอกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ